สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ พระแท้บารมีหลวงพ่อรุ่งนะครับ อ่าวันนี้ผมก็ จะเอาเหรียญที่น่าสนใจอีกเหรียญหนึ่งมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อรวยนะวัดตะโกนะ คือต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นเหรียญหลักร้อยเองนะครับ แต่ ประเด็นเลยคือมีของเก๊มาแล้วครับ ใช่นี่ฮะ นี่ครับพอมีใครจะแยกออกไหมครับ เนี่ยแยกก่อนครับก่อนจะผมจะอธิบายให้ฟังมีใครพอจะแยกได้ด้วยตัวเองไหมครับ ซ้ายหรือขวาครับอันไหนแท้ อันไหนเก๊ครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยแล้วกันครับอันนี้เหรียญแท้นะครับ คือเหรียญขวามือครับ เหรียญปลอมคือเหรียญซ้ายมือนี่นะครับ เหตุผลที่รุ่นนี้มีเก๊เพราะว่า รุ่นนี้เนี่ยครับ เขาขายกันเป็นลังครับยกลัง เขาเลยแบบ ทำปลอมมาฮะอันนี้ผมจะให้ดูเลยนี่ แยกจากกล่องก่อนนะฮะ อันดับแรกของปลอมเนี่ยเป็นฝาพับครับ ของแท้เนี่ย เป็นแบบล็อกอย่างนี้ครับเปิดออกมา อันดับที่สองเลยเนี่ยครับ การจะแยกนะครับจากกล่องเลยนะ กล่องเนี้ยของปลอมมันไม่มีขอบครับ ส่วนของแท้เนี่ยมีขอบสีทอง อ่านี่ นี่เหรียญหลักร้อยนะบางคนนี่ต้องการเก็บพระเพื่ออ่าเพื่อที่จะทำกำไรนะเก็บเป็นลังร้อยองค์แล้วโดนเก๊ไปนะเรียบร้อยเลยนะ นี่ จำไว้ดีครับวันนี้ มีคนโดนแล้วนะครับวันนี้ในตลาดเขาขายกันเป็นลังรุ่นนี้ เมื่อก่อนองค์ละร้อยพอขึ้นมาองค์เป็นองค์ละสามร้อยเนี่ยถ้าเราเก็บร้อยองค์เราก็ได้สองหมื่นแล้วนะฮะ ง่ายๆเลยนะครับ ลังหนึ่งหนึ่งร้อยองค์ ถ้าโดนเก๊ไปทั้งหมดเลยนี่มันก็ไม่มีค่าเลยนะครับเพราะของเก๊นี่มันเหรียญละแปดสิบเอง นี่ผมแกะให้ดูนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูตัวเหรียญกันนะฮะ นี่กล่องกล่องจะดูง่ายครับกล่องจะแยกง่ายมาดูที่เหรียญดีกว่า เหรียญเนี่ยน้องบอกเลยว่าโอ้โหโคตรเหมือน ต้องใช้คำนี้ครับเหมือนมาก เนี่ยผมจะให้ดู เห็นไหมฮะ เหรียญซ้ายครับเป็นเหรียญแท้เอ้ยเหรียญเกครับเหรียญขวาเหรียญแท้ สังเกตแล้วว่าผิวของเหรียญแท้เนี่ยจะออกทรายๆนิดนึงนะครับ นี่ครับ ผิวนี่จะออกทรายนิดนึงฮะ นี่ ส่วนเหรียญแท้ไอเหรียญเก๊เนี่ยโอ้โทษทีนะพูดผิดตลอด เหมือนมากเหรียญปลอมเนี่ย เนี่ยจะเรียบนะครับผิวจะไม่มี อ่าไม่มีอะไรเลยครับนี่ดูเหรียญเทียบกับเหรียญแท้นะครับ ผิวอ่าผิวจะทรายนิดนึงครับผิวจะพรุนนิดนึง นี่นะผมให้ดู อันนี้ไม้จิ้มฟันใหม่นะครับไม่ต้องดราม่าแล้วมาว่าผมนะนี่ของใหม่ ผิวนี่ฮะผิวเห็นไหมฮะ นี่อันนี้คือจุดแรกที่ต่างกันแต่หน้าผมบอกเลยว่ามันทำได้ดีนะอันเนี้ย มันทำได้ดีมาก นี่ผมถึงผมถึงได้มาเอามายกหยิบยกมาสอนฮะนี่ เห็นไหมฮะ ส่วนยันนะโอ้โห ผมเอาจริงผมแยกไม่ออกนะยันเนี่ย แยกแทบไม่ออกเลย เดี๋ยวลองดูไปด้วยกันครับ ขวาแท้ ซ้ายเก๊ครับ นี่ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ที่เห็นได้ชัดนะคือตรงช่วงกระหนกข้างบนนี้ฮะ เห็นไหมครับอักขระ จะไม่เหมือนครับนี่นี่อันนี้ผมจำได้ นี่ครับดูครับของแท้นี่ครับ ตรงนี้ครับจะติดกันนะส่วนของปลอมเนี่ยมันจะเว้าเห็นไหมฮะ นี่ฮะ อ๋อ นี่จุดแรกนะครับด้านหน้านะ ส่วนหน้าก็ไม่ค่อยเหมือนนะหน้าไม่ค่อยเหมือน นี่ฮะ ใบหน้าไม่ค่อยเหมือน หลักๆเลยคือผมว่าดูตรงนี้ดีกว่าครับดูง่ายกว่าเนี่ย ตรงกระหนกข้างบน กับตรงขอบนะครับของแท้เนี่ย มันจะชัดกว่าครับแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสัน ส่วนของปลอมเนี่ยมันจะติดกันนะ เนี่ยฮะมันจะไม่ค่อยเป็นสัน นี่สำหรับด้านหน้าส่วนหู หูห่วงก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่นี่ นี่ของแท้จะออกเหลี่ยมนะเสียดายผมเหลือเหรียญเดียวนะผมเลยมาสอนได้ อ่าจุดที่สองก็คือตัวตัดนะผมจะดูให้อ่าตัวตัดนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับ เห็นไหมฮะ โอ้ อันนี้ต้องบอกเลยว่า ตัวตัดก็ ใกล้เคียงเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ ผมจะเช็คให้ อ่านี่ครับ ผมรู้แล้วครับของ ของแท้เนี่ยบางกว่าครับตัวเหรียญบางกว่า ส่วนของเก๊เนี่ยมันจะหนากว่า เนี่ย นี่นะดูด้านหลังกันดีกว่า อืม นี่อันนี้ชัดเลยครับมัน มีรอยถอดบล็อกมานะครับขอบมันปิ้นอีกแล้วเห็นไหมฮะ ขอบมันมีรอยเนี่ยครับโดนถอดมา ถอดพิมพ์มาอันนี้เห็นชัดเลยครับ ส่วนตัวอักษรนี้ก็ ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ตัวอักษรมันหนาเห็นไหมฮะ ปั๊มซ้อนครับปั๊มซ้ำ ของแท้มันจะบางคม นี่ ให้ดูชัดๆครับ นี่ของเก๊ครับ ส่วนของแท้นี่บางคมๆนะครับ คมกว่า ส่วนเรื่องหูหูเหรียญขอบเหรียญตัวตัดเนี่ยผมบอกเลยหู ถ้าไม่เคยเห็นของจริงก็ ยากเลยครับอันนี้ รุ่นนี้บอกเลยอาจจะเป็นรุ่นปราบเซียนนะฮะ พระพระย่อยที่ทำเก๊เหมือนว่ารุ่นหลักๆครับ ต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อรวยนี่ดังฮะ ดังมากใครจะบอกว่าพระ พระหลักร้อยนี่ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนี่ไม่ได้นะ บางทีโดนกันเป็นลังร้อยองค์สองร้อยองค์ก็ไม่ไหวครับนี่ผมเลยมาบอกนะเนี่ย ของเก๊หนา นี่ฮะขอบมีรอย นี่ซ้อนพิมพ์นะเห็นง่ายๆ นี่ครับเกิดจากการถอดบล็อกมาครับจากของแท้ อ่าดูตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะความคมชัด นี่ ของตัวอักษรอันนี้เห็นได้ชัดๆเลยครับ นี่ครับส่วนตัวไก่นะฮะ มันก็จะหนาๆครับดูหนาๆดูรู้เลยครับหนามากค่อนข้างหนา นี่ คือพลิกหลังมาก็เราก็รู้ได้ทันทีครับนี่ หรือถ้าถ้าอยู่ในกล่องนะก็ง่ายเลยครับ อยู่ในกล่องก็ อย่างที่ผมบอกเลยครับ ของปลอมนะเป็นกล่องฝาพับ ที่ไม่มีขอบสีทองนะครับโดยรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นรวยรวยเฮงๆนะครับ หลายคนถามว่ามันทันหลวงพ่อรวยไหมทันนะทันพอดีเลยครับรุ่นสุดท้ายของหลวงพ่อรวยเลยท้ายๆเลยครับ นี่คือรุ่นนี้นะ นี่ นี่นะครับใครที่ชื่นชอบนะหรือว่าดูแล้ว ได้ความรู้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะหาพยายามหาพระมาทำให้ ทำให้ดูนะครับความแตกต่างของของเก๊ของแท้ให้ตลอดเลย อันนี้ไม่ใช่ไม่มีต้นทุนนะผมก็ซื้อมานะ ซื้อมาทั้งสองเหรียญทั้งของปลอมทั้งของแท้เลยครับ นี่ ต้องบอกแต่ต้องบอกเลยของปลอมมันมันไม่ขึ้นนะครับ ใครที่เล่นของปลอมก็แล้วบอกว่ามันเหมือนกัน ที่ชอบมามาคอมเมนต์ในใน YouTube นะครับผมผมไม่ว่าอะไรนะพี่ แต่ผมบอกเลยว่ามันมันองค์ละแปดสิบบาทเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นแล้วอะ ทุกวันนี้มันก็แปดสิบบาทอยู่ครับแต่ส่วนของแท้เนี่ยเขาขึ้นไปองค์ละสองสามร้อยแล้วนะ อ่านะครับ ดูให้ดีก่อนนะครับก่อนจะซื้อนะครับ นี่ รวยรวยเฮงเฮงนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน